ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวก็อยู่ในช่วงของครอบครัวอาสาครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณชก.พงพาง14ครับที่ส่งคลิปมาให้กับทางทีมงานช่องน้องโปรดพาเที่ยวในช่วงของครอบครัวอาสาครับ เพื่อเผยแพร่เพื่อเตือนสติเตือนภัยทุกท่านครับ ครับในที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นเหตุ200อาวุธขวดครับ ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บชายหนึ่งรายครับเป็นชาวต่างชาติ ช่วงนี้ทีมอาสามูลนิธิปอเต็กตึงครับ จะเคลื่อนย้ายนำส่งรพ.ตำรวจครับ
สไลด์นะตัวเองเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ ไม่ ตัวเองจับกาแฟข้างใน
จับช่วงระหว่างเอวอ่ะตรงกลางอ่ะ ตรงกลางระหว่างเอว
สองสองไขว้มือใหม่ไขว้มือใหม่ คนสองไขว้มือใหม่ ค่ะแล้วจับสะโพก ที่พร้อมนะหนึ่งสอง
สถานีว4ส่วนพัฒนาการและเจ้า4ซอยพัฒนาการ76 4ภายในบ้านเลขที่10และเจ้า4ตรวจสอบผู้ป่วยเป็น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวช่วงครอบครัวอาสาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบพระคุณครับ